ครับ สวัสดีครับ ก็วิธีการเติมเงินให้คนอื่น ครับซิมปันสุขนะครับผมของโครงการซิมปันสุขครับ เราก็ มาที่ ลิงก์นะครับที่เราได้ดึงเอามาไว้ที่หน้าจอหลักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับที่เราเอามาไว้หน้าจอหลักเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือ โครงการซิมปันสุขนะเราก็ คลิกเข้าไปนะครับผมคลิกเพื่อที่จะเปิด ลิงก์ของ โครงการซิมปันสุขหรือ simk4.com นั่นเองนะครับผมตอนนี้กำลังเปิดครับรอโหลดแป๊บนึง นะครับผม รอประมวลผลแป๊บนึงครับผมครับ ก็เมื่อเรามาเข้าสู่หน้านี้ปุ๊บเราก็มาที่เข้าสู่ ระบบนะครับด้านบนเข้าสู่ระบบครับคลิกที่เข้าสู่ระบบ เราคลิกเข้าสู่ระบบปุ๊บนะครับผม ครับก็เข้าสู่ระบบ ตอนนี้ก็ เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมหลังจากนั้น เราก็ขึ้นไปดูเมนูด้านบนนะครับผม เมนูด้านบนนะครับผม เมนูด้านบนมีร้านค้ามีถอนเงินมีเติมเงินแพ็กเกจเติมเงินแพ็กเกจตรงนี้เป็นเติมเงินของตัวเองนะครับส่วนเราจะเติมให้คนอื่นเราต้องมาที่ การเติมเงินแพ็กเกจให้คนอื่น ก็ระบุไว้ชัดเจนด้านบนนะครับผมเมนูด้านบนครับก็คลิกเข้าไปครับคลิกเข้าไปปุ๊บทีนี้เราก็ต้องใส่เบอร์ที่ต้องการเติมเงินให้นั่นเองนะครับผมเบอร์ที่ต้องการเติมเงินให้เราก็ใส่เข้าไปครับ097 691 691 5755นะครับผมก็ทำการตรวจสอบครับทำการตรวจสอบ เป็นการเติมเงินนะครับเติมเงินเราก็ต้องมาที่เติมเงินนะครับผมเติมเงินเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะเติมเท่าไหร่นะครับมีต่ำสุดก็50 บาทถึง 1,000 บาทเลยทีเดียวนะครับผมก็เลือกเติมเงินที่50 บาทครับผม50 บาทหลังจากนั้นช่องทางการชำระเงิน เราก็ไปที่ถัดไปนะครับผมไทย QR Payment นั่นเองนะครับถัดไป เราก็มาคลิกที่ชำระเงินตรงนี้นะฮะ50 บาทครับผม มาที่ชำระเงินเสร็จแล้วปุ๊บ เราได้ QR code เราก็บันทึกภาพนะครับผม บันทึกภาพเอาไว้ในเครื่องครับหลังจากนั้น เราก็ ไปที่แอปธนาคารนะครับผมไปที่แอปธนาคาร แอปธนาคารผมจ่ายด้วยไทยพาณิชย์ผมก็ไปเข้าแอปพลิเคชันของไทยพาณิชย์ครับผม แอปพลิเคชันของไทยพาณิชย์นะครับ ธุรกรรมของฉันนะไปที่ธุรกรรมของฉัน หลังจากนั้นผมก็ไปสแกนบิล QR ชำระเงินนะครับผม สแกน QR ชำระเงิน ตรงนี้ผมก็ไปค้นจากไฟล์ภาพครับ ไฟล์ภาพผมได้บันทึก QR code ของไทย QR Payment เอาไว้เมื่อกี้นะครับ รอสักครู่นะครับ ไฟล์ภาพตรงนี้อยู่ด้านบนซ้ายมือสุด ผมก็คลิกใส่เข้าไปทันที นะครับผม มาแล้วกำลังมา หลังจากนั้นเขาก็ ให้ใส่รหัสนะครับผมใส่รหัสพินหรือว่าสแกนลายนิ้วมือของผมทำสแกนลายนิ้วมือเอาไว้นะครับผมก็ใส่ ตรงนี้สแกนลายนิ้วมือหลังจากนั้นก็ไปที่ชำระเงินนะครับผม รหัสรายการก็จะขึ้นมารหัสลูกค้าก็จะขึ้นมาจำนวนเงิน50 บาทเช็คถูกต้องนะครับผมหลังจากนั้นเราก็มาคลิกที่ตรวจสอบข้อมูล แล้วก็มายืนยันนะครับผมตรงนี้ข้อมูลก็ขึ้นชื่อผู้โอนจากบัญชีไหนนะครับจากบัญชีผมนะครับแล้วก็ไปเข้า บัญชี GB Prime Pay นะครับผมเป็นของ ซิมปันสุขนั่นเองนะครับผม ยืนยันเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยการจ่ายบิลสำเร็จเรียบร้อยนะครับผมครับก็การชำระเงินก็เดี๋ยวกลับไปดู ว่า สำเร็จเรียบร้อยหรือไม่เราก็ให้ ลูกค้าของเราหรือคนที่เราเติมเงินให้นะครับผม เปิดตรวจดูว่าเงินเข้าระบบแล้วยังนะครับผมสำหรับ การเติมเงินให้คนอื่นก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมสวัสดีครับ